จ๋า
วันนี้มาเดินแบบชุดเจ้าสาว
ใช่
เล็งไว้สักชุดสองชุดไหมครับพี่เมย์
โอ้ยไม่ได้เล็งอ่ะแต่ยิ่งชอบเดินชอบใส่ด้วยรู้สึกสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดมันสวยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนแบบก็จะมีความใฝ่ฝันอยากใส่ชุดแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ได้ใส่เยอะหน่อยโชคดีค่ะ
เท่าที่เห็นวันนี้เนี่ยพี่ถ้าเป็นงานพี่เมย์พี่เมย์อยากได้แบบไหนครับพี่
งานเมย์เหรอคะ ไม่รู้อ่ะเมย์ก็ชอบอะไรเยอะๆแบบฟูๆนะแต่ชอบแบบที่มันเดินง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะพี่เมย์เพิ่งไปส่องเจมาเป็นยังไงบ้างเขาไปแข่งอีกแล้ว
เออก็คิดถึงกันแล้วค่ะ ก็ FaceTime เอา อ๋อจริงๆ FaceTime ไม่ค่อยได้สัญญาณมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ต้อง Skype เอา
วันนั้นแบบเป็นยังไงคะแบบว่าสั่งเอ้ยแบบว่าแบบฝากคำอะไรอย่างงี้แบบ
บรรยากาศ
เริ่มชินแล้วอะจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มแบบเออเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจกันเพราะว่าอยู่นู้นเขาก็คงแบบ
กำลังใจ
มันก็อาจจะแบบมีแค่แบบซ้อมกับเก็บตัวซ้อมเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเราก็ต้องให้กำลังใจเขาให้เขาสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้ไปนานไหมคะ
ประมาณกี่วัน
นานค่ะ16วัน
พี่เมย์เริ่มชินยังคะที่ต้องหากันบ่อยๆแบบนี้
ชินมากค่ะเมย์ก็โอเคเมย์ก็หาอะไรทำอย่างมีทริปอะไรอย่างเงี้ยบางทีได้ตั๋วเครื่องบินที่แบบ เป็น voucher เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรีบไปตอนที่เขาไม่อยู่เพราะว่าพอเขากลับมาเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนีเที่ยวนะแต่ว่า ไม่อยากไปตอนที่เขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเจอกันน้อยอยู่แล้วอะค่ะ
ครั้งนี้จะบินไปดูไหมคะพี่เมย์เกาะขอบสนามไหมคะครั้งนี้
มันยาก ตอนแรกไม่อยากไปมากเลยอะตอนแรกตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยซ้ำแต่ว่ามันทำวีซ่าไม่ทันด้วยอะไรเงี้ยใช้เวลานานแล้วก็ ประเทศเขามันก็น่าจะแบบลำบากนิดนึงในการที่ผู้หญิงจะเข้าไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวเชียร์อยู่ที่นี่แหละ
เสียดายไหมคะเตรียมตัวจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาแต่ไปไม่ได้
ก็บอกเขาอะคือตอนนั้นมันเหมือนสถานทูตปิดจะทำวีซ่าได้อีกทีนึง อีกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบเลื่อนแล้วมันก็เลยไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเราคบกันนานอยู่แล้วค่ะ
อย่างตอนแรก
กลับมาฉลองเนาะ เตรียมกลับมาฉลองที่ไทยไหมคะจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คงไม่จัดงานหรอกเพราะว่าวันเกิดเขาทุกปีเขาบอกว่าเขาแข่งตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ชอบจัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบกลับมาจะมีกินข้าวกันธรรมดาค่ะ
พี่เมย์แบบเตรียมเซอร์ไพรส์เต็มที่เลยป่ะครับแบบเตรียมของขวัญอะไรเงี้ยคิดแผนไปเลยไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ตอนแรกเห็นว่างก็อยากไปเหมือนกันจริงๆจริงๆไม่ก็อยากไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามานั่งคิดทีมันไปยากแล้ววีซ่าก็ทำไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปเที่ยวเกาหลีแทนกับเพื่อน
มีเตรียมของขวัญไปให้ไหม
เตรียมของขวัญอะไรให้เจอะคะพี่เมย์
จะบอกทำไม มีเล็งๆไว้ยังคะพี่เมย์
ไม่บอกค่ะ
แต่ว่าเตรียมไว้แล้วเนาะพี่เมย์
ก็ไม่บอก
ไว้เซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยกลับมา
ใช่ค่ะ
พี่เมย์กับอีกเรื่องนึงแคปชั่นของคุณพ่อหลายคนแซวว่าเหมือนแบบพ่อจะดูแลเราเองพ่อเจอะไรอย่างเงี้ย
เออภาพเออ
คือบ้านเขาน่ารักมากเมย์ก็เลยรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็โอเคไม่ว่ามันผ่านไปหมดแล้วแหละทุกคนก็ยอมรับแล้วก็ ทั้งสองครอบครัวก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงแล้วค่ะ
สบายใจขึ้นไหมคะก่อนหน้านี้เหมือนเราจะโดนกระแสพ่อเขาไม่ปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
คือคนมันก็เขียนกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็ไม่เคยไม่ปลื้มนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเคอะค่ะ
แต่พี่เมย์ก็เห็นแคปชั่นนั้นแล้วใช่ไหมฮะที่พ่อขึ้นแบบว่าจะดูแลพี่เมย์เอง
คือพ่อกับลูกจะขี้เล่นเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาน่ารักเมย์ก็
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงอีกเรื่องหนึ่งครับเสื้อที่พี่เจใส่
อ๋อ
<laughs> เสื้อครอป
อ๋อคือเขา เพื่อนเขาอะค่ะเจ้าของร้านอลิเขาทำแล้วฝากมาให้เมย์มีสองตัวตัวหนึ่งเขียนว่าเจอีกตัวหนึ่งเขียนว่าเมย์อะไรเงี้ยแล้วคือแบบ เขาสนิทกันเขาก็คงฝากเจให้เอามาให้เมย์แล้วเขาก็ไลน์มาบอกว่านี่มีคนฝากมาให้นะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเมย์ก็อ้าวใส่อะไรวะแป๊บนึงเขาก็ใส่แบบนั้นนะคะ คือมันก็เหมือนกระเทยหัวโปกอะ <laughs>
เห็นรูปครั้งแรกแล้วขำเลยป่ะฮะพี่เมย์
ก็ขำแต่เขาก็ชอบเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเขาเป็นคนขี้เล่นแต่เมย์ก็ชอบนะจริงๆเมย์ก็เป็นคนปัญญาอ่อนเหมือนกัน
เหมือนแบบทางพี่เจเองเขาแต่งหน้าด้วยใช่ป่ะพี่เมย์
แต่งด้วยเหรอ
แบบทาคิ้วอะไรเงี้ย
จริงป่ะ ไม่ได้สังเกตเดี๋ยวต้องขอไปดูอีกรอบ ก็อันนั้นมันเป็นแค่การแสดงนะคะรูปเท่ๆเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเมย์จะลงกลบไว้
หลายคนก็แซวพี่เจใส่อย่างนั้นแล้วแบบเสาแตกอะไรอย่างงี้พี่เมย์
<laughs> ไม่หรอกเขาแมนค่ะ
ปกป้องแทนแล้ว
ไม่ค่ะตัวจริงมั่นแมน handsome ค่ะ
ตอนนี้ happy ดีเนาะ
มีความสุขมากค่ะมีแฟนแล้วรักแฟนมากนะคะ